สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องสู้กูสุคนนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะครับเข้าสู่ทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสาน พันข้าวเหนียวครับเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับอ่ะนะครับพบพี่พบพ่อน้องนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมหลากหลายเรื่องราว นะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งอ่าทุกๆอย่างนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกๆชนิดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พอพอพี่พอพอน้องนะครับรายงานเหนือรายงานโตนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมสิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู้กูสุคนที่เขามารับชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกทุกท่านนะครับ มีปัญหาอย่างเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานนะครับถ้าบ่เกินกำลังความสามารถของทางช่องนะครับผมยินดีให้คำแนะนำพี่แนะนำน้องสู้กูสุคนนะครับอ่าบ่แม่นว่าสิอ่าโพสต์ลงบ่แม่นว่าสิลงแล้วก็ขายอย่างเดียวเด้พี่น้องครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับอ่าโทรมาเล่นนำกันโทรมาสอบถามกันได้นะครับตลอดนะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ปรึกษาน้องสู่อย่างสู่แนวนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เป็นในเรื่องราวของ Power Amp นะครับมือสองนะครับสภาพสวยๆครับพี่น้องครับราคาตามสถานการณ์นะครับช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้มันหาเงินยากจังหน่อยครับพี่น้องครับผู้ใดพอมีทุนมีฮ้อนนะครับพอซื้อเก็บไว้ก็จังซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดคิดว่าซื้อแล้วมันลำบากเจ้าของก็อย่าเฝ้าซื้อครับพี่น้องครับพักๆไว้ซะก่อนก็ได้นะครับมื้อนี้นะครับเป็น Power Amp มือสองนะครับนำเสนอนะครับจากค่าย Pro Eurotech นะครับรหัสที่ Pro สองพันห้าร้อย นะครับถือว่าเป็น Power Amp ที่ ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งคนก็ใส่หลายกันพอสมควรครับพี่น้องเนื่องจากว่านะครับราคามือแรกนะครับกับบ่ถือว่าสูงอย่างมากมายครับพอจับต้องกันได้นะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมมีสินค้ามือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับมาฝากให้พี่น้องเฮานะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าผู้ใดมองหาอยู่นะครับผมกะนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับพี่น้องครับแอดไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับข้อดีข้อเสียเป็นจังไดนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมตัวนี้นะครับผมสิเว้าสู่พี่น้องฟังพอสังเขปพอเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ Pro Eurotech ครับพี่น้องครับรหัสที่ Pro สองพันห้าร้อย นะครับจุดดีจุดเด่นนะครับตัวนี้ก็คือนะครับผมเพิ่นมีคอร์ดมาให้ในโตครับพี่น้องครับคอร์ดให้ในโตแบบใดครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับทางด้านหลังซะก่อนนะครับ กล้องอาจจะบ่โฟกัสได้พี่น้องเด้อต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงให้นิดนึงครับอ่านะครับนี่นะครับคือทางด้านหลังของ Power Amp นะครับ Pro Eurotech Pro สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องครับเขาเอิ่นว่าอ่า เขาเอิ่นว่าคอร์ดนะครับตัวนี้เขาเอิ่นว่าตัวปรับความถี่นะครับพี่น้องตัวปรับความถี่อ่าสิมีมาให้ว่าเฮาสิใส่ อ่า low cut หรือบ่ใส่นะครับเฮาสิใส่ซับวูฟเฟอร์หรือบ่ใส่ครับพี่น้องครับอ่า ถ้าเฮาอยากใส่เป็นลักษณะเป็นซับวูฟเฟอร์ครับพี่น้องครับเฮากด อ่ามาตรงกลางนะครับนี่ครับ มาตรงกลางตัวนี้นะครับพี่น้องครับแล้วเราสามารถเลือกความถี่นะครับพี่น้องครับความถี่มักเบสนุ่มเบสแข็งมักเบสนุ่มเบสอ่ากระชับจังไดพี่น้องครับพี่น้องหมุนหามันเลยเอาตามใจชอบนะครับโดยที่เฮานะครับบ่ต้องต่อจาก power amp นะครับไปใส่กับคอร์ดอ่าอิสระนะครับไปใส่กับคอร์ดอิสระเฮาสามารถเอาหูนึงนี่ครับพี่น้องครับหูนึงขับเบสไปเลยนะครับแล้วก็หูนึงนะครับบ่ต้องปรับไปที่ซับวูเฟอร์ นะครับบ่ต้องปรับไปนะครับใส่ตามปกติครับพี่น้องครับให้มันออกเป็นเสียงกลางแหลมธรรมดาเลยนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับพอสมควรเลยนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อ่ายังบ่มีทุนมีฮ้อนพอจะได้ซื้อคอร์ดอิสระนะครับพี่น้องครับไปใส่ นะครับก็บ่เป็นหยังครับผมตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะครับอาจจะใส่งานนะครับได้บ่หนักบ่แน่นปานใดนะครับแต่ก็บ่ได้ขี้ลายขี้เลนะครับผมผู้ใดที่ซื้อไปฟังในบ้านหรือว่าออกงานนะครับผมคาราโอเกะอิเล็กโทรนเล็กๆน้อยๆครับผมตัวนี้ก็ไปได้คือกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นในด้านของแจ็คสายสัญญาณนะครับสีมีมาให้ถึงเป็นแจ็ค phone นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับส่วนสายสัญญาณลำโพงครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เฮ็ดให้มาอย่างครบวงจรเลยนะครับมีฮอดอ่าสาย Speakon นะครับพี่น้องครับมีฮอดแจ็ค Speakon นะครับแล้วก็เป็นแบบระบบหมุนธรรมดานะครับอ่ะนะครับถือว่าตัวนี้ครับมาเพียบพร้อมด้วยคุณภาพนะครับขับแก้วเลยทีเดียวกับ Pro อ่าสองพันห้าร้อยนะครับส่วนกำลังขับกำลังวัตต์นะครับตัวนี้นะครับก็ให้มากก็ถือว่าพอสมควรนะครับบ่หลายบ่หน่อยเกินไปนะครับตามที่ผมได้ลองมาแล้วก็ถือว่าแรงเด้พี่น้องครับก็ถือว่าแรงใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ครับผมแปดโอห์มนะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแปดโอห์มอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์ต่อช่องเด้อพี่น้องเด้อต่อ channel นะครับพี่น้องครับสี่โอห์มอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ครับพี่น้องครับสี่โอห์มอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับนี่แหละพี่น้องครับก็ถือว่าให้มายังโอเคให้มายังถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้องครับ บ่หน่อยบ่หลายนี่แหละครับพี่น้องครับเอาไปลองเบิ่งนะครับซับก็ถือว่าตัดได้ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งครับพี่น้องครับ ได้ระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับบ่จำเป็นต้องใส่คอร์ดนอกก็ได้นะครับหูหนึ่งครับเบสหูหนึ่งครับกลางแหลมนะครับพี่น้องครับเบสกลางแหลมอ่า ไปเปิดฟังในบ้านแบบตึ๊บๆครับพี่น้องครับผู้ใดมักตึ๊บๆแน่นอนนะครับแล้วก็ power amp ตัวนี้นะครับพี่น้องครับเจ้าของเก่านะครับยังบ่เคยแกะครับพี่น้องครับ ยังบ่เคยแกะเลยใส่ละกล่องผมคือว่าโฟกัสล่ะมันไก่พอดีนะครับมันเป็นน็อตอ่าหกเหลี่ยมนะครับมันเป็นหกเหลี่ยม อ่าแบบนี้นะครับพี่น้องครับเจ้าของเดิมยังไม่เคยแกะนะครับสีเดิมๆจากโรงงานครับพี่น้องครับ อ่า สีเดิมๆจากโรงงานนะครับสติกเกอร์นะครับพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับสภาพก็ถือว่าโอ้โอเคครับพี่น้องครับถือว่าใส่ได้เลยทีเดียวนะครับผู้ใดได้ไปนะครับคุ้มค่าแท้แน่นอนนะครับช่วงนี้เข้าหา power amp ที่ราคาบ่สูงมากมายแต่เน้นคุณภาพดีๆจักหน่อยนะครับ เป็น power amp หม้อแปลงครับพี่น้องครับน้ำหนักก็บ่ถือว่าหนักอีหยังมากมายครับพี่น้องครับพอดำพอดีในการอ่าใส่งานนะครับในการเคลื่อนย้ายเห็นบ่อ่าเพิ่นซื้อมาฝ่ายผูกแขนบ่ทันได้แกะอยู่ผมก็บ่แกะออกคือกัน นี่ <laughs> พี่น้องครับอืมพาเบิ่งนะครับพาเบิ่งสภาพรอบนอกซะก่อนนะครับยังที่สวยเด้ครับพี่น้องถือว่ายังสีสวยเลยนะครับ เนี่ย อ่ะพี่น้องครับสวยแล้วก็ต้องลองเบิ่งซะก่อนนะครับว่ามันอ่าปกติดีบ่นะครับทั้งสอง channel นะครับ power มีไอ้ volume นะครับมีหนืดมีขวกมีขากอีหยังบ่นะครับพี่น้องครับ แล้วมาที่นี่นะครับที่แนะนำพี่น้องน้องซะก่อนนะครับในเรื่องของการขับนะครับพี่น้องครับตัวนี้สีดันได้อยู่ประมาณข้างละสองดอกสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับหรือว่าสิบสองนิ้วข้างละสองดอกนะครับได้นะครับสบายสบายนะครับหูหนึ่งเป็นเบสหูหนึ่งเป็นกลางแหลมนะครับพี่น้องครับอ่าตัวเดียวจบเลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันมีคอร์ดในตัวนะครับเฮ็ดให้มากก็ถือว่าอ๋อนะครับถือว่าโอเคพอสมควรนะครับทันสมัยนะครับเอาลงอะไรนะครับในตัวเครื่องนะครับกับบ่ธรรมดาครับคัดเกรดอย่างดีนะครับเอานะครับผมเปิดไฟพี่น้องเขาฟังซะก่อนนะครับช่องนี้ผมสิครับเป็นอ่ากลางแหลมนะครับช่อง A นะครับช่อง B นะครับผมขับเป็นเบสนะครับอ่าตัวที่ใส่ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ พี เอส สิบห้า นะครับผม พี เอส สิบห้า นะครับช่องหนึ่งขับสองดอกนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง B นะครับผมขับสิบแปดนิ้วนะครับผมหูหนึ่งสองดอกนะครับแต่บ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ผมได้ต่อไว้แล้วนะครับก็เลยเปิดก็เลยทดสอบให้พี่น้องเขาฟังซื่อๆนะครับพี่น้องครับแต่ถ้าเปิดบ่แรงนะครับกะพ่อได้นะครับบ่แรงกับหมายถึงว่าเปิดฟังในบ้านเฮานะครับเบาๆนะครับบ่ตายครับพี่น้องครับอ่าบ่ตายแน่นอนนะครับ <laughs> อ่านี่ครับผมมาทดสอบฟังเสียงกันสักก่อนครับพี่น้องครับ อ่าหลังจากนั้นเปิดเครื่องครับพี่น้อง เปิดเครื่องเลยนะครับ ปั๊บ ไฟทุกอย่างระบบต่างระบบต่างๆครับพี่น้องครับไว้ใจได้ครับมาตรฐานแน่นอนนะครับอ่าเพราะว่าแอมเป็นแอมที่ถือถือว่าอ่าระบบการป้องกันอย่างต่างๆก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับ อ่าฟังช่อง A ซะก่อนครับ อ่ะนะครับผมเข้ามาฟังช่อง A กันซะก่อนนะครับพี่น้องครับขออภัยนะครับติดขัดนิดนึงครับพี่น้องครับ ช่องนี้เป็นอ่าเสียงกลางแหลมนะครับ นิดนึงครับพี่น้อง วอลลุ่มนะครับยังสบายสบายครับการใช้งานครับอีกโดนนะครับ นะครับ volume ก็ยังเนืดดีครับพี่น้องครับบ่มีเสียงโคกโคกกระขากนะครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาใดๆนะครับอ่ามาที่นี่ครับผมจะเปิดนะครับเอ่อ channel สองนะครับก็คือเสียงเบสนะครับแล้วก็สิร่วมกันไปเลยนะครับกับช่อง A เนาะพี่น้องเนาะนะครับฟังเลยครับ
สวัสดี ซี เอ็ม อีสานเรคคอร์ดด้วยนะครับ อนาคต ซี เอ็ม บอกจะเป็นเจ้าของสนามโกคาร์ท
เอาละครับผมพี่น้องครับสรุปแล้วนะครับปกติดีนะครับทั้งสอง channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพประมาณ เก้าสิบ up นะครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่น้องครับยังไม่เคยแกะนะครับเอานะครับผมผู้ใดสนใจสนใจครับผมใหม่ๆยังสี่งามๆยังสี่ครับผมขายเพียงแค่ในราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับโดนๆได้มาเทื่อนึงนะครับใครสนจิตสนใจครับพี่น้องครับแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับหรือว่าอยากให้รวดเร็วก็ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับผมเบอร์เดียวกันครับพี่น้องครับเบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันเลยนะพี่น้องเด้อนะครับเอาฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับผมฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับฝากไว้นะครับแอมทุกอย่างนะครับพี่น้องครับขันใส่พอดีกำลังมั่นนะครับขันใส่บ่เกินนะครับขันบ่ใส่โหดเกินไปครับพี่น้องครับทุกอย่างออกมาเสียงดีและก็ทนทานแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอแค่ว่าอ่าเฮาใส่ในอ่า เขาเอิ่นว่าใส่แบบที่พอดีนะครับบ่เกินกำลังยังมากเกินไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่ะขอบคุณพี่น้องครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับพี่น้องครับถือใจนะครับก็ฝากไว้แน่กันแล้วกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด หก ลำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้กูสุขคนครับผมสวัสดีครับ